ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ รอบ ห้า โรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคาร มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า การมุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพเหมาะสมตามวัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ดำรงการบริหารจัดการที่ดี จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สนองต่อจุดเน้นและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาการจัดการศึกษาของโรงเรียน กำหนดไว้ว่า การศึกษาพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คติพจน์โรงเรียน ปัญญาอุปสังมิ ปัจชังโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก คำขวัญโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย วาจาไพเราะ และมีเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ คนดี สีชงโค
สวัสดีครับผมนายชัยรงค์นาถิมครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองครับโรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคารครับก็ก่อตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันสิบเก้าครับผมก็โดยการริเริ่มของร้อยเอก อารามรัตนเดชกุลครับ โดยมีนายทองใบจันงามเป็นผู้รักษาการแทนครูใหญ่ครับผมโรงเรียนบ้านชงโคครับ จัดการเรียนสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ตามศักยภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับการวางแผนการบริหารจัดการการจัดกิจกรรมการใช้สื่อการประเมินผลรวมทั้งการสร้างบรรยากาศที่ดีและส่งเสริมให้เรียนรู้อย่างยั่งยืนโรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคารครับ ปัจจุบันนะครับมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนนะครับก็มีข้าราชการครูทั้งหมดสิบสองท่าน พนักงานราชการหนึ่งคน คุณครูอัตราจ้างหนึ่งคน รวมบุคลากรทั้งหมดสิบเจ็ดท่านนะครับก็โรงเรียนบ้านชงโคนะครับอยู่ในพื้นที่ในส่วนของติดกับเขื่อนนฤบดินทราชจินดานะครับก็ ส่วนมากนะครับบริบทการศึกษานะครับก็อยู่ใน ในพื้นที่ห่างไกลห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง สี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็โดยพื้นเพแล้วนะครับนักเรียนเราก็ อยู่ในขั้นที่ว่ายากจนนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็ พ่อแม่แยกทางกันเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็โรงเรียนได้ส่งเสริมนะครับแล้วก็จากการเรียนรู้ ได้ทุนการศึกษามอบทุนการศึกษาและก็ในส่วนของการช่วยเหลือด้านต่างๆให้ครบถ้วนกระบวนการในส่วนของ โครงการอาหารกลางวัน และก็ทุนการศึกษาปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับ ก็โรงเรียนก็ได้จัดสรรให้ครบถ้วนตามบริบทของสถานศึกษาครับผมครับ
การประเมินคุณภาพ มาตรฐานที่หนึ่ง ระดับการศึกษาปฐมวัย ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคาร มีการเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนัก ส่วนสูง และรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดี เหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด และรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆรอบตัวได้ มีความสามารถในการคิด และการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่แสดงออก และมีความพยายาม ในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพสัญลักษณ์ คำ สามารถวาดขีดเขียนได้ ตามลำดับขั้นพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กมีความสุขร่าเริงแจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รู้สึกมั่นคงปลอดภัย เข้าใจความรู้สึกของตนเอง และคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้อย่างเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เด็กแสดงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภูมิใจที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน ปฏิบัติตน เป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคาร เป็นสถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัย จัดให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้าน อย่างเหมาะสมตามวัย มีสวัสดิภาพ และความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษามีการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการกำหนดกลยุทธ์ และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด มีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน โดยมีการนำผลประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาความรู้ และทักษะในการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็ก จากการถูกรังแก หรือการถูกคุกคาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครู หรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารจัดให้มีการนิเทศ และการประเมินการปฏิบัติงานของครู หรือผู้ดูแลเด็ก โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย สถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัย มีสื่อ วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยี ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัย สำหรับใช้จัดประสบการณ์ การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก และจัดสภาพแวดล้อม ให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย สถานศึกษามีการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้มีความมั่นคงและปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และพัฒนาการของเด็ก มีการประเมินความเสี่ยง ตรวจสอบความปลอดภัย และบำรุงรักษาอาคาร สถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวก ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษา พัฒนาเด็กปฐมวัย มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับเด็ก ตรวจ ติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ด้านภัยพิบัติ ร่วมกับผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้น สำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ สถานศึกษามีการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยมีการเฝ้าระวัง พิจารณา และคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือ ระยะแรก แก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ครู หรือผู้ดูแลเด็ก สังเกต และบันทึกลักษณะพัฒนาการ หรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สถานศึกษามีการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สถานศึกษามีการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยมีการจัดหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความสนใจ ความสามารถที่เหมาะสมกับวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคม และวัฒนธรรม รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ครูหรือผู้ดูแลเด็ก จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของเด็ก ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูหรือผู้ดูแลเด็ก ประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูหรือผู้ดูแลเด็ก และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีวิธีการวัด และประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีสารสนเทศเพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กทุกคน เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสม เป็นรายบุคคล และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตามบริบทสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบายทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงาน และการดำเนินงานด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงาน ในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียน จากการถูกรังแก และการถูกคุกคาม ที่สอดคล้องกับสภาพ และบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศ และประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงาน ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ และการปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสม กับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจ ติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ สาม
เป็นจังหวะเดียวกันกับ
การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้
แลนะคะจ้วงฟัน
ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่นโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลความสนใจและความต้องการของผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องโดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียนผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามและวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคลให้มีข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองและนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคลและรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคารขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกทุกท่านเป็นอย่างสูงการประเมินคุณภาพในครั้งนี้โรงเรียนบ้านชงโคสันติสุขวิทยาคารพร้อมน้อมรับคำแนะนำและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนและมั่นคงขอขอบพระคุณครับ